แล้วหล่อมาก
ไม่คลอดเองเลยล่ะคะ
คือหนูขออนุญาตพูดว่าหนูไม่มีรังไข่ค่ะ
เอาแล้วที่อยู่ในท้องนั้น
อันนี้คือถ่ายไม่ได้ถ่ายเลยค่ะช่วงนี้เป็นท้องผูกค่ะ
คุณ ผูกไว้นานผูกไว้หลายปี
ผูกนั่นแหละ
เอาล่ะ
มาแล้วค่ะ
เด็กๆเชิญข้างหน้าเลยครับ
เชิญด้านหน้าเล
เชิญข้างหน้าเลยเดินระวังนะครับ
ยเดี๋ยวเรานะคะตรงนี้ขึ้นมานะคะนอกเหนือจากที่เราบอกไว้เมื่อข้างต้นค่ะครูขาการหา Popular Vote กับขวัญใจมหาชนเราก็กำลังจะมองหา Best Costume หรือแต่งกายยอดเยี่ยม
ใช่ครับ
นะคะ
เอายืนกันให้เห็นทุกคนครับอย่าซ้อนอย่าซ้อน
เรียงเลยค่ะเรียงเลยนะคะตอนนี้ดอกไม้ยังมอบได้อยู่พวงมาลัยยังมอบได้อยู่เชื่อไหมคะว่าหนูยังไม่เห็นพวงมาลัยในของตำแหน่งของขวัญใจมหาชนเลยค่ะครู
เรียงนั่นละสวยงามมากครับ ใช่
นะคะ
รู้สึกจะมาเป็นดอกกุหลาบกับ
ส่วนใหญ่จะเป็น Popular Vote ขวัญใจมหาชนเนี่ยสำคัญนะคะเพราะว่าเป็นที่รักของทุกคนอันดับหนึ่งเลยนะคะส่วน
ใช่ครับ
Popular Vote เนี่ยคือเป็นเพลงที่ชื่นชอบออกมาดีทีเดียวนะคะเอาละค่ะอยากเห็นพวงมาลัยนะคะน่าจะมีไหมคะมีไหมคะพวงมาลัย
นี่ถ้าผมเป็นผู้ชมผมคงงงอ่ะไม่รู้จะให้คนไหนดีเพราะเก่งทุกคน
หนูเนี่ย ไม่ได้ลำเอียงใดทั้งสิ้นแต่ถ้าเป็นซิมการ์ดได้ขวัญใจมหาชนหนูจะรักมากหนูพูดเลย
ออกนอกหน้าไปนู่นเลย
ก็หนูรักน้องเขาพ่อแม่เขาอยู่ไหนโตขึ้นยังไงเอาหนูไปเลี้ยงนะคะหมายถึงเอาหนูไปเลี้ยงไม่ได้หนูเลี้ยงน้อง <laughs> น่ารักมากแล้วจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาดังเนี่ยหนูบอกเลยว่าหนูจะเป็นแฟนคลับเบอร์ต้นๆนะคะเพราะ
ดีมากครับ รับรองว่าดังแน่และได้เป็นแฟนคลับแน่ๆ
หลายๆคนดังค่ะเพราะว่าอย่างน้องชุดเขียวเนี่ย ตอนสุดท้ายเนี่ยคือเพลงเนี่ยเข้าไม่ถูกแต่การแก้ไขสถานการณ์เวทีถือว่าเป็นโปรมาก
ถ้าเราไม่เคยได้ฟังเพลงนี้มาก่อน
เข้าไม่ถูก
จับไม่ออกนะจ๊ะ
จับไม่ออกจ้ะ
จับไม่ออกนะจ๊ะเพราะน้องเขาก็อยู่บนเวที
เราอย่างครูเองเนี่ยครูเป็นนักแสดงเป็นเทรนเนอร์เป็นทุกอย่างครูยังได้หนูนี่เป็นกไก่กาเป็นวีเจเข้ายังไงอ่ะ
ใช่ครับ ไก่กาตรงไหนจะตอนนี้รายการ มีเคเบิลทีวีอยู่ประมาณ100 กว่าช่องนางเอาไปประมาณครึ่งหนึ่งอะ
นิดเดียว
นิดเดียวเป็นพิธีกร
เขาจ้าง หนูมาถูกค่ะก็เลยได้รายการเยอะหนูมารายการละ600เลยมาเยอะ มาเยอะอ่ะละค่ะนะคะตรงนี้คือ6ความฝันนะคะที่กำลังจะได้ทราบกันนะคะ
เอาละครับเด็กๆกลับมาพักได้แล้วครับและเดี๋ยวเราจะมาชมโชว์
ขอบคุณมาก